เฮ้ย นี่แก
เออ
ทำความสะอาดอะไรของแกเนี่ยฮะทำไมส้วมไม่สะอาดเลยฮะ
เออเออก็ผมก็ขัดเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมมันไม่สะอาดแต่ว่าผมตั้งใจถูมากแล้วนะครับเนี่ยนาย
ยังเถียงเถียงดื้อเหรอดื้อเหรอนี่แกใช้แปรงสีฟันหรือแปรงขัดส้วมขัดฮะ
เออ เออ ไปไปไป
อยากโดนใช่ไหมฮะอยากโดนใช่ไหมฮะฮะ เออพังมืออีกแล้วสิเราไม่ปลอดภัยแล้ว
อ๋อฉันว่าฉันจะพักแถวนี้อะนะใกล้รถไฟฟ้าดีเจ้าหมีฮะ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะพักแถวนี้เหรอจะนี่เหรอดู
แต่ว่านะมันมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยเนี่ยเจ้าหมีไม่เห็นเหรออาหารอิตาเลียนก็มีดูส
ตรงนู้นิก็มีร้านอาหารไดเนอร์ทำไมทำไมไม่พักตรงนู้นฮะ
ตรงนั้นมันไกลอ่ะเจ้าหมีกว่าจะเดินได้แถวนี้มีแท็กซี่มีรถไฟฟ้าอีกต่างหากนะ
ตรงบ้านเราก็มีรถไฟฟ้า มาทำไมตรงเนี้ยดูดิแล้วดูตึกเก่าซมโซ่ขนาดนี้แกจะพักเหรอฮะเดี๋ยวเจอผีหลอกบอกไว้ก่อนเลย
นี่เจ้าหมีผีอ่ะมันไม่มีจริงในโลกหรอก
แล้วแกจะมาพักทำไมเปลืองตังค์บ้านเราคอนโดเราก็มีฮะทำไมต้องมาพักตรงนี้ขอเหตุผลหน่อยดิฮะขอเหตุผลหน่อยดิ
ก็เมื่อกี้ฉันก็บอกไปแล้วไงว่ามันใกล้แบบว่ารถแท็กซี่รถไฟฟ้า นะ
อะแท็กซี่ไหนแท็กซี่ไม่เห็นมีเลยแท็กซี่อยู่ไหนบอกคนหน่อยแท็กซี่เนี่ยเห็นไหมเงียบเลยเงียบเป็นป่าช้าเลยฮะ
เออ
ฉันรู้นะแกจะมาถ่ายรายการตีสามใช่ไหมฮะ
นี่
ฮะ
รายการตีสามฉันไม่ได้ถ่ายตั้งนานแล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเออว่าแต่วันนี้เขาหยุดกันเหรอทำไมคนเงียบๆจังเลย
ฮะ ไม่ต้องตีสามหรอกตอนนี้บ่ายสามจะชัดเลยสว่างโจ้ขนาดนี้ถ่ายรายการบ่ายสามไปก่อนแล้วกันนะ
เออ โอ้โห โอ้ยแกบ่นไปคนเดียวเถอะฉันจะพักที่นี่ถ้าแกอยากจะนอนข้างนอกก็เชิญตามสบายเลย
โอ้
เฮ้ย
เออสสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
คนใต้เหรอฮะ
เอ๊ะใจเร็วใจเร็วผมเป็นคนได้ครับผมเออจะพักห้องไหนครับ
ใต้ไหนอะใต้มหาสมุทรใต้พิภพใต้อะไรฮะ
อ๋อ ตายผีพบอะไรเราเจ้าหมีเออสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ไหมครับ
ใต้เท้า ใต้อะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงฉันเป็นคน
เออสามารถเอาคนเข้าได้ไหมครับ
จะคนเข้าไม่ได้จะเข้าไม่ได้ยังไงอะจะคนเข้าไม่ได้อะ ที่พักสัตว์เลี้ยงเหรอ
โอ้ย
นั่นน่ะสินะ
คนก็ต้องเข้าได้อยู่เร็วที่ครับแหมก็นี่มันโรงแรมของคนนะครับแล้วก็เจ้าหมีก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ
โอ้ดีใจด้วยนะเจ้าหมีเป็นโรงแรมที่สามารถแบบว่าให้หมีเข้าได้ด้วยเป็นไงล่ะ
เย่ เย่เย่เย่จะเข้าได้แล้วเย่เย่เย่
เออ แล้วที่พักนี่เหลือตรงไหนบ้างครับเมื่อกี้บอกว่ามีห้องว่างให้เราเลือกเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับมีห้องว่างเหลือนะครับเออแต่ว่า
นี่ เราไปดู
ผมจำไม่ได้แล้วครับว่าห้องไหนมันว่างอะครับ
เอ้า โห
นี่เก่าขนาดนี้ดูดิขนาดตู้จดหมายยังเก่าเลยเห็นไหมเนี่ยดูดู
อะไร นี่ก็มันถูกนี่นาคืนละร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
ลิฟต์ยังเก่าเลยเนี่ย คอนโดเรานอนฟรีไม่พักมาพักที่นี่ร้อยห้าสิบบาทปะโถเอ้ยลิฟต์บ้านเรายังใหม่กว่าเยอะเลยฮะ
ไหน ลองขึ้นไปซิเจ้าหมี
ไหนๆลองดูดิไหนๆๆกดตึ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึงอ้า
นั่นแหละ ไปบ๊ายบายล็อกแล้ว
กลัวผีกลัวผีไม่เอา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 ไม่ไม่
แต่เราเข้าไปอีกสิเจ้าหวี
ไม่เข้าแล้วเข้าไปทำไมอ่ะ
ลองเข้าไปดูสิเผื่อมีอะไรนั่นแหละปิดปิด
นี่ไงตีลิฟต์เล่นตีลิฟต์เล่น
ปิดปิดเอ้าลิฟต์เสียเหรอ
อ้าวทำไมลิฟต์เสียสมน้ำหน้าลิฟต์เสียเป็นไงล่ะลิฟต์พังเลยเนี่ยลิฟต์พัง
เอาโทษนะครับลิฟต์ลิฟต์ขึ้นไม่ได้เหรอครับ
เออคือคือคือเออลิฟต์เนี่ยมัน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 มีปัญหานิดหน่อยนะครับผมก็ก็ก็ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนแกมีพิรุธนะเนี่ยทำไมชอบพูดติดทางจังเลยเนี่ยฮะหรือว่าแกจะเป็นใครแน่เลยเจ้าต่อตอร์ปิโดโวโดมอผสมฮิตแมน
เออ เออ ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ผมไม่ใช่วอเดอร์มอร์นะครับผมก็เป็นพนักงานปกตินะครับแต่ว่าขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นบันไดให้นะครับ
แกเป็น
A few moments later.
โอ้ต้องเดินขึ้นบันไดเมื่อยขาจะตายแล้วเนี่ยดูดิโอ้ย
นี่ อืมเราจะได้พักตรงไหนเนี่ยตื่นเต้นจริงๆเลย
ตอนนี้นะครับเอ่อห้อง B ใช้งานได้นะครับห้อง B ห้องเนี้ยครับ
แต่ว่าเอ่อ ห้อง A ก็น่าสนใจนะเจ้าหมี
ถ้าเลือกไม่ได้ก็เลือกทั้งสองห้องไปเลยทั้ง area ไปเลยเป็นของเราจบ
เดี๋ยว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 ห้องห้องห้อง A ไม่ได้เด็ดขาดนะครับห้อง A ห้ามนะครับ
เดี๋ยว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 ห้อง A ไม่ได้เหรอฮะทำไมห้อง A ไม่ได้อ่ะ
งั้นงั้นเรา งั้นเราไปห้อง B ก็ได้ครับ
เดี๋ยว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 จะตอนจะไม่ดูที่นี่อาจจะมีคดีฆาตกรรมก็ได้นะห้อง A พักไม่ได้อ่ะฉันสงสัยมานานแล้วเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิห้อง
นี่
A ไม่พักไม่ได้ฮะ
เออเออคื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 อห้อง A ตอนนี้มันเออมันมันชำรุดครับผมแล้วก็เออส้วมมันก็เสียนะครับเออเออมัน
ไม่เจ้าหมีปกติอ่ะเวลาหนังผีอ่ะเขาจะต้องให้พักตรงนี้นะแต่คนนี้ห้ามอ่ะฉันงงมากเลย
อะไร เขาแสดงมันมีผีไง
งั้นฉันพักห้อง B แล้วกันแกพักห้อง A แล้วกัน
แกจะไปไหน แกจะไปไหนแกเข้ามาพักห้องเอดิ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับยังไงก็เอ่อพักห้องนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อ่ะ เจ้าหมีพักห้อง B ไปเถอะปะ
โอ้ยไม่หนุกเลยอะไรเนี่ย
One eternity later.
นี่เจ้าหมีฉันว่านะ
นี่เปิดหน้าต่าง
ดิแกจะเปิดหน้าต่างทำไม
เปิดหน้าต่างได้ด้วย
<laughs> นี่ออกไปทำไมเล่า
เย่เย่เย่เปิดหน้าต่างได้ด้วยดูดิดูดูดู
นี่อุ๊ย
อะไร
เจ้าหมี
ฮะ
ฝั่งนู้นก็มีหน้าต่างอะน่ากลัวจริงๆเลยปิดหน้าต่างเร็ว
อีไม่แน่นะเราอาจจะแบบว่าเจอสาวสวยอยู่ตรงนู้นก็ได้อะ
เป็นไปไม่ได้หรอกปกติมันจะมีผีจ้องมองเรามาตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราไปหาอะไรแบบว่าไปเซเว่นกันมาซื้อขนมมาตุนกันพรุ่งนี้เช้าจะได้เดินทางไง
ซื้อขนมมาตุน ที่โรงแรมไม่มีขนมแจกยังไงฮะ
ฮะ แล้วแกเห็นมันมีอะไรไหมล่ะ <laughs> ตรงเนี้ย
มีน้ำปะเนี่ยเรื่องนี้มีน้ำเหรอน้ำก็เสียอีกไม่มีน้ำอีกโอ้มาเป็นพ็อปเฉยๆเลยเนี่ย
ก็แต่อย่างน้อยก็ยังมีห้องน้ำนะเนี่ยอ่า หากินอะไรดีในเซเว่นดีนะ
กินขนมไงกินขนม
อ่า
ใส่อยู่ห้องน้ำนี่เลย นี่ไง
แหวะนั่นมันเสียงเจ้าหมีนี่นา อะไรอะไร ฮะ อีกแล้วไม่เล่นนะเจ้าหมีฉันไม่เล่นไงฉันบอกฉันกลัวผีอ่ะ
มันมีจริงๆอ่ะมันมีจริงๆอ่ะคือไปดูเองดิไปไป
อ๋อไหนอ่ะ
ไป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 
นี่
ไปดูเองเลย
เจ้าหมีเข้ามาห้องนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ ก็ ก็ไม่มีนี่นาห้องน้ำเหรอ อันนี้ เอ้านี่เจ้าหมีโอ้ยโดนหลอกอีกแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ นี่แกเจออะไรกันแน่เนี่ย อย่าบอกนะว่าเจอ Siren Head อีกแล้วอ่ะ หน้าตาเป็นยังไงอธิบายสิฉันจะได้รู้
หน้ามันเหมือนแกเลยอ่ะ
ฉันเหรอ
ใช่หน้าตาเหมือนแกเลย
เดี๋ยวนะฉันออกจะเหมือนแบบว่าแบมแบมก็อตเซเว่น
แกชื่อเขาหมดทีแกอย่าอย่าไปพูดอย่างนั้นนะอย่าอย่าเด็ดขาดไม่เอา
ไปเถอะเราไปเซเว่นกันปะ ซื้ออะไรดีนะเจ้าหมีฉันว่าจะซื้อมาม่า ไปอึ๊บเข้าดีกว่าดึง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 
รู้สึกอะไรมันเดินผ่านข้างหลัง ช่างมันเถอะไปซื้อขนมดีกว่า แม่ผี
อ่าเจ้าหมีแกช้อปปิ้งเสร็จยังเนี่ยฉันได้แล้วนะ
อ่าใช่ก็ได้แล้วจียี่ ยี่ ยี่ยี่
เดี๋ยวนะแกซื้ออีกแล้วเหรอ Kinder Joy เนี่ย
อร่อยบอกไว้ก่อนเลย Kinder Joy ได้ทั้งขนมได้ทั้งของเล่นและของเล่นชิ้นใหญ่ด้วยอาจจะได้กันดั้มเลยก็ได้นะบอกไว้ก่อน
แต่แกเอาขนมให้ฉันกินแต่เอาแกเอาของเล่นเนี่ยนะ
เอ้าขนมฉันก็กินเองขนมอร่อย
อ่ะซื้อก็ซื้อแล้วกันไปไปเช็คบิลเร็ว
เร็ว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 ไปเช็คบิล
มา
เร็วเร็วเร็ว
อ่าคุณพนักงานครับเช็คบิล Kinder Joy ครับผม
เอ้ยเท่าไหร่
เออเป็นอะไรอะครับคุณพนักงาน
เป็นอะไรทำไมไม่พูดฮะบอกว่าเท่าไหร่
วะ
ว้าย
วะจะจะทำไมพนักงานเป็นส้วมเนี่ย
มีส้วม
ไป หนีแล้วไปเร็ว ไปไปเร็วเจ้าหมีขึ้นรถเร็ว
เกิดอะไรขึ้นครับอัพเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จอัพไปไหนไปจ่ายจ่ายตังค์เลย อ้าว
อ๋อเดี๋ยวไว้จ่ายทีหลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอะจะพี่พี่พี่ไปไหนพี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
เออ เออโอ้มันมา
ยังไม่ได้จ่าย
ไม่
แล้วข้าง
ตังค์เลยยังไม่
จ่าย
หลัง
ได้เอ้าเอ้า
มัน
ไปแล้วไป
ไปแล้วว้า
เร็วๆรีบขับไปดิรีบขับรีบ
มาแล้วนั่นไง
รีบขับไปรีบรีบขับ
เฮ้ย มันเร่งได้แค่นี้เจ้าหมี
รีบขับรีบไปไปไปกดอ่ะ
วะโอ้
เหยียบเหยียบดิเหยียบให้มันมิดมิดหน่อยไม่ได้ยัง่ไงนี่ไอ้ไวไว
เยไม ไม่ได้ มันเป็นหนัง horror เจ้าหมีมันต้องช้าๆสิ
ไวไว หนัง horror อะไรเล่าจะมา horror อะไรตอนนี้ยากยากเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแกแก
โอ้ โอ้ว้า ว้า
นี่ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมฮะเวลาคุยกับลูกค้าให้คุยภาษาภาคกลางอย่าแหลงใต้ขอร้องฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว ผมก็พยายามนะครับเออ
เถียงเหรอเถียงเหรอ
ไม่ได้เด็กเออใจเลยครับไอ้ผมผมผิดไปแล้วครับขอโทษครับอย่าอย่าพนักงานอย่า
เถียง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 เหรอฮะฮะฮะ ฮะเห็นไหมเนี่ยอะไรฮะ
ไม่ไม่ไม่เห็นครับเออ
นี่ ไม่ต้องอยู่กันแล้ว
เออ
ตายไปซะ พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องนี่
อ๋อ
ฮะ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย อะไร
แกคือฆาตกร
เห็นอะไรเปล่าเห็นอะไรเปล่าเห็นอะไรเปล่า
แกคือฆาตกรแกคือ
ฆาตกร
เห็นอะไรเปล่าเมื่อกี้นะ
ฆาตกร
เอาเห็นเหรอเอาตายสิอย่างเงี้ยตายนะ
ฆาตกร ว้าวว้าวไม
ตายนะตายตายตายอะไร
่
ตายไปไหนตาย
ลงมาแล้วเจ้าหมีหนีแล้ว
จะหนีไปไหนฮะ
เจ้าฆาตกร
หนีไปไหนฮะ
เจ้าฆาตกรไป
ฮะฆาตกรอะไรเห็นอะไรฮะไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยตัวตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว ว้าว โอ้โห ข้างหลัง ข้างหลังเจ้าส้วมมันมา
เฮ้ยเกมตัวอะไร เฮ้ยเออ
อุ้ย เจ้าหมีไม้กางเขนนะเจ้าหมีเอาไม้กางเขนมาสิ
ไม่ ไม่กางเขน
เอามันไม่ใช่แวมไพร์นี่ดางั้นเดี๋ยวฉันโทรไป เรียกรถดูดซ่วมแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
A few inches later.
เอ๊ะพี่แกแกโทรเรียกว่าดูดซ่วมยังเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อฉันฉันเรียกไปแล้วนะเออเขาบอกกำลังจะมา
เอ๊ะ เอ๊ะ ไหนทำไมมันมาช้าจังไหนไหนอ่ะไหนไหนมาแล้วมาแล้วไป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 
เอ้ย นั่นไง มาพอดีเลย อ๋อจอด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 
จอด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 
นี่ครับเออเออ
นี่
ก็ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนนะอะไรอะไรมีอะไรช่วยมีอะไรรับใช้มีรับใช้มีอะไรรับใช้
อ้าว เดี๋ยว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 แกตกอับถึงขนาดมันเป็นเด็กดูดซ่วมเลยเหรอฮะ
อะไรตกกับอะไรคุณคุณคุณจำคนผิดหรือเปล่าไม่เลือกงานไม่ยากจนไงแล้วก็ช่วยช่วยกันนะ
ไม่เลือกงานบ้าอะไรล่ะฮะงั้นแกก็ไปดูดขี้เลยละกันไป
ช่วยกัน
นี่ช่วยไปดูดซ่วมฝั่งนู้นหน่อยสิอันตรายแล้วเนี่ย
ทำไมฮะไหนดูส้วมอะไรไหนมีอะไรบอยไอ้ผมช่วยฮะ
นั่นด่ามันมาแล้ว
อะไรไอ้คุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครฮะฮะคุณเป็นใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นใครคุณเป็นขึ้นเสียงแถวผมได้ไงฮะเดี๋ยวทุบโคนด้วยเลยนะเออ
นั่นแหละดีมากเลย ผมน้ำหน้าตายก็ได้ก็ดีดี
เดี๋ยวนะ ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะหนีแล้วเจ้าหมี
ไอ้ประโยชน์จริงๆเลยแกเนี่ยว้ายว้ายไร้ประโยชน์ว้ายว้าย
มาแล้วหนีแล้วว้าว ว้าย
เฮ้ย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 ปวดท้องปวดท้องเข้าห้องน้ำปวดท้องเข้าห้องน้ำ
ทำไมทำไมทำไมคุณคุณมีอะไรฮะฮะทำไมมีอะไรแล้วเราก็จะช่วยกันเด็กมีอะไร